สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาที่วัดปราสาทนะครับ ตำบลบางกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นงานประจำปีนะครับ สิบถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมมาวันนี้ถือว่า เป็นงานวันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานนะครับ โอ้ ของกินเยอะเลยนะครับ อันนี้อะไร กะเพราปากห้อยครับ งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบนะครับ ผมว่าจะมาหลายครั้งแล้วนะครับ
พุทธเจ้า
พอดีฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับ
โดยมีพระมหากัสสปะ
ก็เลยมาวันนี้ถือว่าเป็นวัน
เป็นประธาน ใน วัน
สุดท้ายนะครับ วันนี้วันที่สิบเก้าดิ
และพุทธสาธุชนผู้มีใจศรัทธา
สิบถึงสิบเก้า โอ้ นักร้องมาเยอะเลย
เดินทางเข้ามาอย่างวัดปราสาทแห่งนี้ มีแรงบุญการกุศลมากมายหลายประการ
โอ้ นี่วัตถุมงคลนะครับ
ปีนมัสการหลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่ รุ่นกรมตำรวจเลื่อนยศเลื่อนบารมีวัดปราสาท
โบราณสถานสี่ร้อยปีนะร้อยสี่ร้อยกว่าปีนะที่เราท่านสาธุชนได้
อ๋อ วันนี้ปิดแล้วนะครับวันนี้ปิดแล้ว
มีความศรัทธาความศรัทธามีความเชื่อความเลื่อมใส
ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมา
ได้เดินทางกันมาเป็นประจำเป็นประจำทุกวันสำหรับ
ช่วงกลางวันก็มาเช่าบูชาได้นะครับ สำหรับวัตถุมงคลของวัดปราสาทนะครับมีเยอะมากนะครับดู
ในทุกอาทิตย์บ้างหรือในทุกเจ็ดวันก็ต้องมีเป็นงานประจำปี้
โอ
ที่ท่านทั้งหลายนั้นไม่ปล่อยโอกาสดีๆอย่างนี้
นี่ สอบถามบูชาวัตถุมงคลกรุณากดกิ่งนะครับแต่วันนี้เขาเขียนว่าปิดแล้วค่ะ
ให้หลุดลอยไป ได้เดินทางมาร่วมตั้งแต่ค่ำคืนแรกจนถึงค่ำคืนสุดท้าย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีแบบไหนบ้าง
และในค่ำคืนสุดท้ายนี้ก็มีเรียกว่าไฮไล
โอ้พระปิดตานะทุกคนพระปิดตา
ท์ ไฮไลท์ของงานบุญงานกุศล
ก็หนึ่งร้อยเองนะ
นะไฮไลท์ของงานบุญงานกุศล
หนึ่งร้อย มีหลายแบบเลย
ก็คือ
มีหนึ่งร้อยมี
เรามีพิธีกรรมทั้งหลายเลยในวันนี้ตั้งแต่เรื่องของการ
หน้ากากทองอย่างนี้นี่ร้อยเก้าเก้านะครับนี่ร้อยเก้าเก้าถือว่าราคาไม่แพงนะครับ
ร่วมบุญทำบุญผ้าป่า
มีหลายแบบมีหลายแบบ โอ้นั่นด้านในนะหนึ่งพัน
ขออภัยร่วมทำบุญ การกุศล
นี่หนึ่งพันหนึ่งพัน
นะลึกลับของสมนาคุณจากทางวัดนะเรียกว่าเป็นงานการกุศลร่วมทำบุญกัน
เป็นกฐินหกสามนะครับวัดปราสาทโบราณสถาน
ก็ลึกลับของสมนาคุณที่ทางวัดนั้นได้
ชุดกรรมการหนึ่งพันบาทนะครับ นี่
ตระเตรียมเอาไว้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ด
ชุดนี้ได้ทั้งชุดเลยนะครับ
รางวัลด้วยกันโอ้โห
แล้วก็พระปิดตาอย่างนั้นก็
ยี่สิบเอ็ดรางวัลนี่ก็ถูกเอาทั้งหมดนะฉะนั้นใครที่มีจิตใจศรัทธาอยากจะร่วมในเรื่องของการสนับสนุนงานประจำปี
สองพันห้าร้อยบาทน่าจะได้ทั้งชุดนะครับ พอดีวันนี้มาไม่ทันนะครับ มาไม่ทันเจ้าหน้าที่นะครับ
นะร่วมสนับสนุนงานประจำปีเป็นการการกุศลทำบุญกฐินฝากระบุชื่อนามสกุลและเบอร์โทร
ก็เลยไม่ค่อยทราบรายละเอียดวัตถุมงคลเท่าไหร่นะครับนี่
ท่านอาจจะเป็นผู้ที่โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์
เป็นกฐินหก ปีหกห้านะครับ นี่สามพันนะครับเป็นพญาครุฑ
ได้รับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะและยังมีจักรยานสกูตเตอร์สองคัน
นี่น่าจะเป็นพญาครุฑนะครับเงินแท้นะครับเงินแท้นี่ นี่เงินแท้พัน
นะ แล้วก็ยังมีแอล อี ดีโทรศัพท์อีกสามเครื่องแหวนทองคำอีกห้าวงแล้วก็ยังมีเตาอบไมโครเวฟอีกสิบ
สามพันนะ สามพันถ้าองค์เล็กนี่ พันห้า
ชุดด้วยกัน
แล้วก็มีสามร้อยเก้าสิบเก้าน่าจะเป็นเนื้อธรรมดานะครับเนี่ย
สิบเครื่องด้วยกัน นี่สำหรับท่านผู้ที่เป็นเจ้าภาพเรียกว่ารับ กุศล นะของโทรศัพท์ได้เป็นเจ้าของจักรยานจักรยานไฟฟ้า
นี่ ราคาก็ หนึ่งร้อยสองร้อย
ได้เป็นเจ้าของโทรศัพท์ได้เป็นเจ้าของแผ่นทองได้เป็นเจ้าของ
ตามเนื้อครับราคาตามเนื้อนะครับ โอ้มีผ้ายัน
เขาเรียกว่า
หลวงพ่อรวยด้วยนะครับสองร้อยนะครับ
ข้าวของถือห้าดีหลายอย่างหลายประการให้เลือกสรร
นี่
แต่แล้วก็พิธีต่อมาก็จะเป็นพิธีที่เรียกว่าเราก็จะทั้งหลายได้
พระปิดตานะครับพระปิดตา เป็นเนื้อผงก็มีนะเนื้อผง
ยอดทรัพย์สาธุนะ
อ๋อน่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อใหญ่รุ่นกรมตำรวจเลื่อนยศเลื่อนบารมีนะครับนี่
เป็นสู่ ที่จะช่วยปกปักรักษา
นี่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 
คุ้มครองพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย
เป็นหลวงพ่อใหญ่นี่เอง หลวงพ่อใหญ่ด้านหลังก็จะเป็น
หรือโยมทั้งหลายที่มีจิตใจศรัทธานั้น
โล่ตำรวจนะครับนี่นี่ทุกคน
ให้ปลอดภัยจากอันตรายแก่เหล่าอมนุษย์
เป็นพระผง
แก่เหล่าอมนุษย์จะเป็นเหล่าผู้ผีปีศาจหรือจะเป็นคนธรรมยักษ์
พ่อใหญ่ทรงครุฑอ๋อ ผสมมวลสารบ้านมีดีโอ้โหไม่ธรรมดานะครับผสมมวลสาร
ถือว่าเป็น เทวดาชั้นต่ำเป็นเทวดาชั้นต่ำเป็นอมนุษย์ที่
บ้านมีดีนะครับนี่
มีจิตใจที่ศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาคอยทำลายหรือคอย
ผสมมวลสารแล้วก็ นี
ที่ทำร้ายพระภิกษุสงฆ์ที่มีเจริญเจริญจิตอยู่ในป่า
่ มวลสารดีนะครับพิธีดีนะครับ
หรือแม้แต่ผู้ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยากจะทนุบำรุงศาสนาทำบุญเช่นนั้นเช่นนี้
พ่อป่องนะครับพ่อป่อง มาบดพิมพ์มวลสาร
นะเราพญามารเหล่านี้ก็จะมา
นี่มีมีหลายแบบนะ
เรียกว่ามาโดน
มีทั้งเป็น
นะมาทำลายให้ได้รับความ
เนื้อโลหะ เป็นเนื้อเงิน
เรียกว่ารับเคราะห์ภัยต่างๆดังนั้นใน
ถือว่าสวยครับสวย นี่ครับเป็นรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นนี้มีราคาตั้งแต่หกร้อยห้าร้อยสามร้อยนะครับ
บูชาพระราหูบูชาพระพฤหัส และก็บูชา
มีหลายราคานะทุกคน
พระเสาร์ถือว่าเป็นวันแรงนะเป็นวันแรงโยมนะ
นี่ ส่วนด้านในนะครับด้านในก็มีราคาตั้งแต่สามพันขึ้นไปนะครับ
ก็หมายความว่าบุคคลที่เกิดในวันนั้น
สามพันแล้วก็สองพันนะน่าจะเป็นเนื้อเงินถ้าด้านใน
ย่อม มี กรรม
นี่
นะมีกรรมมีกรรมเทวดาที่
เป็นแบบร้อยองค์ก็มีแปดร้อย
ถ้าสูงก็สูงเลยนะถ้าสูงก็สูงเลยนะถ้าไม่สูงก็ต่ำเลย
นี่แปดร้อย ด้านในก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยห้าร้อยนะครับ
นะเขาเรียกว่าเป็น
ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับเป็น
กรรมที่ได้กระทำมาแต่อดีต
แล้วแต่เนื้อนะครับนี่อย่างนี้ก็พันหนึ่ง
ดังนั้นญาติโยมเอ๋ยใครที่ปรารถนาอยากจะมาร่วมในพิธีที่เรียกว่าพิธี
โอ้ออกแบบสวยมากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโล่ตำรวจนะครับ
สวดนพเคราะห์และก็พิธีสวดพานยักษ์นั้นนะพิธีสวดนพเคราะห์และพิธีสวดพานยักษ์ก็ขอเรียนเชิญโยมสามารถจะมาบูชา
เป็นรุ่นที่ เนี่ย เป็นหลวงพ่อใหญ่กรมตำรวจเลื่อนยศเลื่อนบารมีนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับชุดนี้นะ
นะเรียกว่าเป็นเครื่องสังเวย นะเครื่องสังเวย
ได้ทั้งชุดเลย ท่านี้ก็
พระมารหรือพระพุทธมารและก็พระเสาร์นะให้ดวงชะตาของเรานั้นเป็นดวงชะตาที่แปรผัน
พันห้านะครับ น่าจะเป็นนำเลิกหรือเปล่าเนี่ยเนี่ย ราคาค่อน สูงกว่า
ด้วยอำนาจแห่งความดีด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนะเมื่อเราทำความดีมีจิตใจอันสะอาดแล้วอย่างโยมนะกายวาจาใจสะอาดแล้ว
พันห้านะครับนี่พันห้า นี่รุ่นนี้ เสียดายนะครับเจ้าหน้าที่ไม่อยู่นะครับตอนนี้ก็เลย
ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กรรม
นี่ครับ
นะหรือกรรมที่ไม่ดีนะพูดง่ายๆว่ากรรมที่ไม่ดี
สี่ร้อยเก้าสิบเก้านี่อย่างนี้ก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
นะไม่สามารถจะส่งผลได้
อย่างนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าน่าจะเป็นพ่อใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
เพราะใจเรานั้นมีจิตใจที่พร้อม ที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์นะแก่โลกแก่มนุษย์แก่ตนเองดังนั้นขอเรียนเชิญและก็ท่านใดปรารถนาอยากจะบูชาเรียกว่าเทียนราหู
นี่ เหรียญพ่อใหญ่หรือเปล่า นี่หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เป็นมีดหมอก็มีด้านใน
นะก็มีชุดใหญ่และชุดเล็กนะจองเอาไว้ก่อนได้โยมมีจำนวนน้อย
มีตั้งแต่สองพัน ชุดนี้คือของ
หลวงพ่อ กล่าวเพราะว่าชุดใหญ่มีจำนวนแค่หนึ่งพันชุด
กรมตำรวจจัดสร้างนะครับ
ชุดเล็กก็เช่นกัน
ก็ก็คือรุ่นนี้แหละครับรุ่นนี้รุ่นนี้
มีจำนวนน้อยนิดเท่านั้นมาจจอเขียนชื่อนามสกุล
นี่ ก็คือรุ่นนี้แหละครับ
นะจอเอาไว้ก่อนเลยที่
ถือว่าบ้านมีดีนะครับบ้านมีดีมา
องค์ท้าวเวสสุวรรณนะขอไป
ร่วมพิธีนี่นะ
นะองค์ราหูนะองค์ราหูนะได้ให้คุณโยมนั้นได้เขียนชื่อ
มวลสาร
เพราะก็ดีหรือพิธีสวดพยาก็ตาม
เดี๋ยวเรามาดู พระแบบบูชานะครับสิบสองนิ้ว
นะเขาบอกว่าบุคคลใดได้เข้าแล้วมีจิตใจน้อมฟังสิ่งที่องค์พระภิกษุสงฆ์ได้สาธยาย
นี่ครับสิบสองนิ้ว ก็ สามหมื่นห้านะครับแล้วก็มีสิบสองนิ้ว
มีจิตใจระลึกถึงความดีที่ตนเองทำมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ปิดทองแท้นี่ก็ห้าหมื่นนะครับ
ความดีทั้งหลายเหล่านั้นรวมไปถึงความดีในปัจจุบันที่ตนได้น้อมฟังซึ่งหลักธรรม
มีทองเหลืองห้านิ้วก็ห้าพันนะครับ แล้วก็มี
ที่พระภิกษุสงฆ์ท่านได้สาธยายแต่ละวันแต่ละวัน
ปิดทอง เฉพาะองค์ห้านิ้ว
ท่านจะเป็นผู้ที่เข้าถึงความสุข
นี่เล็กๆนี่ห้านิ้ว
ในทุกวันราตรี
ก็แปดพันนะครับ
เพราะเหตุแห่งว่าใจของท่านเป็นผู้มีใจเป็นกุศล
ส่วนองค์นี้ก็ สามหมื่นนะครับ
มีจิตใจที่พร้อมเรียกว่าจิตใจที่ไม่ทุกข์อ่อนโยนพร้อมที่จะรับสิ่งที่เป็นแก่นสาร
ก็มีฐานปิดทองแท้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันนะครับ
สิ่งที่เป็นประโยชน์แห่งธรรม
มีขนาดทองเหลืองห้านิ้ว
ดังนั้นเรียนเชิญเจริญพรนะครับใครที่มาแล้ว
ห้าพันนะครับแล้วก็มีทองเหลืองเก้านิ้ว
นะอาตมาไม่ ไม่อยากจะให้ญาติโยมเชื่อทั้งหมดแต่ให้ญาติโยมทั้งหลายได้พิจารณาด้วยตนเองว่า
หมื่นห้านะครับ มีกระเบื้องเก้านิ้ว สี่พัน
โอกาสดีๆอย่างนี้ไม่มีสองครั้ง
ห้าร้อยบาทนะครับ
ในเรื่องของพิธีการ
นี่ก็คือ
สวดนพเคราะห์ก็ดีหรือพิธีการสวดธรรมก็ตาม
วัตถุมงคล
เรื่องราวความเป็นมาเหล่านี้มีมาแต่โบราณกาลนะคุณโยมนะตั้งแต่สมัย
วัดปราสาทนะครับก็ถือว่ามีหลากหลายมีเยอะนะครับมีเยอะ
ที่พระพุทธเจ้าของเรานี้ทรงตรัสรู้ใหม่ๆ
พิธีดีนะครับพิธีดีนี่
ก็มีเรา ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ก็จะมีเหรียญหลวงพ่อสนนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อสน
นะก็ดีนะประกอบด้วยท้าวเวสสุวรรณท้าวธตรัฐ
รุ่นย้อนยุคสุดยอดเกจิอาจารย์เมืองนนทบุรีนะครับนี่
ท้าววิรูปักและท้าววิรูปัก
นี่มีรุ่นย้อนยุคด้วยนะ
เรียกว่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ผู้ปกครองโลกในสมัยที่
มีรุ่นย้อนยุค รุ่นย้อนยุคก็น่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับนี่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 หลวงพ่อสนนะครับ
ก็ได้เดินทางมา เข้า เฝ้าองค์พระศาสดา
นี่มีราคาตั้งแต่สองพันเป็นเงินแท้สองพันห้านะครับสองพันห้าลงยา
แล้วก็ได้ ได้ มอบเรียกว่าได้ถวาย
นี่ก็มีหนึ่งพันนะครับ
บท ที่เป็นบทของธรรม
แล้วก็มีสองร้อยเนื้อธรรมดานะครับ
และก็บทของพระ
นี่เป็นหลวงพ่อสนนะครับ
พาทิ พระท่านสวดสาธยายองค์พระพุทธเจ้าเป็นหลักธรรมอาตนาตยสูตรนั้นเป็นสิ่งที่ปัดเป่าเสนียดจัญไรสิ่งที่ชั่วหรือสิ่งที่ร้ายสิ่งที่ผิดปรากฏต้องกายและจิตใจของท่าน
รุ่นย้อนยุคนะครับนี่ เป็นเหรียญกฐินปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกรุ่นย้อนยุค หลวงพ่อสนนะครับ อ๋อเป็นรุ่นย้อนยุค หลวงพ่อสนนะครับแบบเป็นชุดก็มีนะครับ
ตลอดจนถึงครอบครัวของท่านแม้บ้านของท่าน
สองพันห้า นะครับ
ก็จะอันตรธานหายไปในเรื่องสิ่งที่ชั่วร้าย
มีหลายแบบนะครับหลวงพ่อสน
แต่สิ่งที่ดีงามนะเรียกว่าจะมีแต่สิ่งที่ดีงามเหมือนกับการถอน
เป็นเกจิอาจารย์นะครับ ของวัดปราสาทนะครับนี่มี
เรียกว่าเรื่องการถอนรากถอนโคนถอนรากถอนโคนสิ่งที่ไม่ดีงาม
แบบลอยองค์ก็พันห้านะครับ
ดังนั้นเรียนเชิญเจริญพรนะครับคนเป็น
มีเบี้ยแก้ด้วยนะมีเบี้ยแก้เบี้ยแก้ก็สี่ร้อยบาทนะครับ
ชัยภูมิซึ่งกับท่านตอนนี้ก่อนมีโอกาสของการบูชา
นี่
เครื่องสังเวย ราหูเครื่องสังเวยพระราชวัตรเครื่องเครื่องสังเวยวันเสาร์
นี่อะไรนี่เป็นตะกรุดแล้วก็ลูกอมนี่ห้าร้อยนะครับ
เขาบอกว่าคุณโยมมีใดๆช่วย บอกเราว่าแต่ว่าเมียมาว่าการจอตัวเขาว่าเป็นปีชง
มีหลายแบบนะครับนี่มีรูปหล่อต้นแบบ
จะชงไม่ชงอะไรยังไงไม่รู้แต่ท่านทั้งหลายเอ๋ย
แบบบูชาพระแบบบูชามีตั้งแต่ห้าพันนี่
ท่านมีใจความเชื่ออยู่ว่า
มีเยอะมากนะครับมีเยอะ
อาตาอาตนาตยสูตรหรืออาตนาคาถา
ก็มาเช่าบูชากันได้นะครับ
ชนิดนี้จะสามารถ ทำลายสิ่งที่เป็นอวมงคล
ห้องบูชาวัตถุมงคล
อวมงคลก็คือสิ่งที่ไม่ดี ให้มันออกไปจากร่างกายของเรา
นี่มีอย่างนี้ก็มี
เราไม่รู้หรอกโยมนะว่าร่างกายของเรานั้นเป็นอย่างไร
นี่ห้าพัน แล้วกระเบื้องพันห้านะครับ
ถ้าใครได้เคยทำงานแล้วไปตรวจร่างกายของเรา
มีกุมารด้วยนะมีกุมาร
ร่างกายของเราเป็นอย่างไรแต่บางท่าน
กุมารนี่ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
นะเขาเรียกว่า
ตั้งหน้ารถก็มี
วิทยาศาสตร์ก็ยังค้นไม่พบนะวิทยาศาสตร์ก็ค้นไม่พบ มันเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าสสารา ชาวิชานะแหมนึกไม่ออกเขาเรียกว่าเดรัจฉานวิชามีมากมายเหลือเกินดังนั้นญาติโยมทั้งหลายเอ๋ยเราผู้ที่มีความเชื่อนะว่าสิ่งเหล่านี้โดยมีพุทธพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เนี่ยเป็นเสาหลัก
เดี๋ยวพาเข้าไปชม บรรยากาศภายในงานนะครับ
นะแล้วมีองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกชั้นฟ้าจะเป็นชั้นจาตุมดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรตีชั้นปริในพระพุทธเจ้า
นี่ครับประวัติวัดปราสาทนะครับวัดปราสาท
อย่างเช่นองค์ท้าวเวสสุวรรณีเป็นผู้ที่เข้าถึงองค์คุณแห่งโสดาบัน
โบราณสถานแห่งชาติตั้งอยู่เลขที่
เป็นผู้ที่ได้ตั้งคำปฏิญาณว่าจะดูแลปกปักรักษาผู้ที่
สิบแปดถนนบางกรวยอำเภอเมืองไทรน้อยตำบลบางกลางจังหวัดนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ศรัทธาในพระพุทธศาสนา
เป็นวัดสังกัดมหานิกายนะครับ
นะและก็ จะปกปักรักษาพระพุทธศาสนานั้นได้ดีให้ดีที่สุดนะให้ดีที่สุดนะโยมนะเพราะว่า
นี่ มีอุโบสถนะครับเป็นศิลปกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ถึงจะรักษาอย่างไร ต้องมีวันใดวันหนึ่งที่มันจะต้องจบสิ้นลง
มีสภาพสมบูรณ์แบบมหาอุดนะครับโอ
หรือจบพุทธกรนี้ไป้
เป็นโบสถ์โบราณมหาอุดนะครับ
ดังนั้นญาติโยมสาธุชนเอ๋ยตอนนี้นะเราทั้งประชาชนเป็นสุข
ส่วนด้านนี้นะครับก็ม
นะด้วยอำนาจีแห่งธรรม
ใครอยากมาทำบุญนะครับถวายอิฐมอญโบราณสร้างกำแพงวัด
ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญเจริญพรท่านที่มีจิตใจศรัทธามั่นไม่หวั่นไหว นะต่อเหตุการณ์ข่าวข่าวมากมายที่
ก็จะ มาร่วมบุญกันด้านนี้นะครับ
ท่านทั้งหลายรู้สึกว่า ศรัทธาเริ่มถอยลงแต่อยากให้ท่านทั้งหลายมั่นคงและมั่นใจว่า
เป็นการถวายอิฐมอญโบราณสร้างกำแพงวัดนะครับ
ความศรัทธาที่แท้จริงเรียกว่าอาจารศรัทธาคือศรัทธาในพระพุทธศรัทธาในพระธรรมศรัทธาในพระอริยสงฆ์นะดังนั้นจึงขอเรียนเชิญท่านที่มั่นคงมั่นใจในบวรพระพุทธศาสนา
นี่ทุกคนโบสถ์มหาอุดโบสถ์โบราณนะครับ
ได้มาร่วมกันสร้างร่วมกันทำ ว่าเราได้มาบูชาแล้วเราได้มาบูชาเทียนราหูแล้วชุดใหญ่ก็หนึ่งพันบาทชุดเล็กก็สามร้อยบาทหรือใครจะเทียนให้บูชาเครื่องสังเวยนะเราบูชาเอาไว้และเข้าไปจองที่ด้านในพอถึงเวลาเป็นสิบแปดนาฬิกาก็จะเริ่มพิธีโดยคณาจารย์ได้มาดำเนินพิธีการให้แต่ในช่วงนี้อาตมาภาพก็จะได้ทำการประชาสัมพันธ์ชี้ทางบุญบอกทางกุศลให้กับบรรดาญาติโยมที่เดินทางเข้ามาใครที่มาแล้วก็ขอได้เชิญให้คุณโยมได้เข้าไปยังอุโบสถมหาอุดก่อนเข้าไปทำไมหลวงพี่
นี่ทุกคนโบสถ์โบราณมหาอุดนะครับ นี่ก็เป็นกฎระเบียบในการเข้าชมอุโบสถนะครับ ถือว่าเป็นอุโบสถ
โอ้ยโยมเอ๋ยมาถึงอุโบสถมหาอุดแล้ว
โบราณนะครับมหาอุดนะครับนี่เห็นไหมทุกคน
นะต่อให้คุณโยมนั้นนะได้เดินทางไป
ก็ มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง
ณที่ใดๆที่สวยงามสักปานใดก็ตามทีแต่ที่อุโบสถมหาอุดบุคคลใดได้เข้าไปแล้ว
เก่าๆนะครับแล้วก็ไม่มี ไม่มีหน้าต่างเลยนะครับนี่คือ
นะและก็ทำจิตใจของตนเองให้สะอาดนะทำจิตใจกายวาจาของตนเองให้เป็นไปสู่ธรรม
โบสถ์มหาอุดของแท้เลยนะครับ ก็จะมี หลวงพ่อใหญ่นะครับอายุกว่าสี่ร้อยปีนะครับ
นะทำความสงบให้เกิดขึ้น อาตมาขอเชื่อความเชื่อมั่นว่าท่านจะได้พบเห็นที่สวยงามก็คือองค์พระปฏิมาองค์หลวงพ่อใหญ่ดังนั้นขอเรียนเชิญเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนที่มาถึงในวัดปราสาทแล้วก็พยายามทางด้านในก่อนในเบื้องต้นไปกราบนมัสการหลวงพ่อใหญ่ที่ไปกราบมาอยากจะบูชาผ้าสามสีอยากจะบูชาอาแผ่นทองบูชา
ภายในโบสถ์นะครับ ด้านนี้ก็เป็นจุดทำบุญนะครับปิดทองผูกผ้าสามสี
โยมก็เรามาจองเขาเรียกว่ามาจอง นะมาบูชาเครื่องสังเวยก็ดีมาบูชาเทียนราหูนะก็เรียกว่าเทียนราหู
ช่อฟ้าเอกนะครับ ด้านนี้นะครับ ร่วมทำบุญปิดทองผูกผ้าสี
นะชุดเล็กก็สามร้อยบาทชุดใหญ่ก็หนึ่งพันบาทให้คุณโยมได้เขียนชื่อเลยโยมนะเขียนชื่อแล้วเดี๋ยวไปเข้าพิธีช่วงเวลาประมาณสิบแปดที่ทางออกมา
สามสีนะครับช่อฟ้าเอก อุทยาน
เรา
พระเจ้าปราสาททองสวนเฉลิมพระเกียรติ
ท่าน คุณโยมก็จะเจอเจอแต่เราไม่ทำไม่ได้
เจ็ดสิบสองพรรษานะครับโอ้สวยงามมากนะครับที่วัดปราสาท
เป็นพระ แต่พอวันใดวันหนึ่งนะเราได้ไปเจอไปเจอสิ่งเหล่านั้น นะพอไปเจอไปเจอสิ่งเหล่านั้นเข้าเราก็นึกได้ทันทีว่าเอ๊ะฉันเคยฝันมาแล้วเคยเจอมาเคยเห็นมาแล้ว อันนี้เรียกว่า เทวดานั้น วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าใครอยู่ไม่ไกลนะครับก็มาเที่ยวงานวัดปราสาทที่จังหวัดนนทบุรีได้นะครับ
มีอะไรขึ้น อันนี้เป็นเรื่องราวที่ ยากจะพรรณนา
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
นะเป็นเรื่องราวที่เราไม่ควรที่จะคิดนะอยู่ที่ใจแล้วกันพูดง่ายๆก็คืออยู่ที่ใจที่ศรัทธา
เป็นวันสุดท้ายของงาน วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อย่างนั้นใครที่มาแล้ว